หลายคนมีฝันใหญ่ในใจ อยากเปิดร้านเล็กๆ เป็นของตัวเอง อยากเรียนต่อสายที่รัก อยากมีบ้านให้ครอบครัวสบาย แต่เมื่อมองดูบัญชีเงินในกระเป๋า ความฝันดูไกลออกไปทุกที ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความสามารถ แต่เพราะคุณยังไม่มีแผนการเงินที่พาไปถึงฝันนั้นได้ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ต้องการรากฐานที่มั่นคง และรากฐานที่ว่าก็คือ การวางแผนการเงินอย่างจริงจัง การวางแผนการเงินไม่ใช่เรื่องของคนรวยเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของคนที่อยากมีอนาคตที่เลือกเองได้ ไม่ว่าคุณจะมีรายได้น้อย รายได้ไม่แน่นอน หรือมีภาระเต็มมือ คุณก็สามารถสร้างแผนการเงินเล็กๆ ที่จะพาคุณไปสู่ฝันได้ วันนี้เราจะมาชวนคุณเริ่มวางแผนชีวิตด้วยเงินก้อนเล็กๆ แต่พาไปสู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ได้จริง เริ่มจากฝันไม่ใช่เริ่มจากเงิน ก่อนจะวางแผนการเงิน คุณต้องรู้ก่อนว่า คุณฝันอยากมีชีวิตแบบไหน ไม่ใช่แค่มีเงินเยอะๆ โดยไม่มีจุดหมาย แต่คือชีวิตที่คุณอยากตื่นขึ้นมาใช้ในทุกๆวัน เช่น อยากมีร้านกาแฟเล็กๆ ของตัวเอง อยากใช้ชีวิตกับครอบครัวที่ชนบท อยากเลิกทำงานประจำแล้วเริ่มธุรกิจเล็กๆ ความฝันของคุณอาจแตกต่างจากใครก็ได้ ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ในสายตาคนอื่น แต่ถ้ามันสำคัญกับคุณ แสดงว่ามันมีคุณค่า เมื่อฝันชัด เป้าหมายทางการเงินจะชัดตาม เพราะคุณจะรู้ว่าต้องเตรียมอะไร ต้องใช้เงินเท่าไหร่ และต้องปรับชีวิตยังไงเพื่อไปถึงตรงนั้น คิดเป็นตัวเลข แปลงฝันให้เป็นแผน ฝันจะยังเป็นแค่ฝัน ถ้าไม่มีแผนรองรับ และแผนที่ดีต้องเริ่มจากตัวเลขจริง ลองตอบคำถามง่ายๆ ถ้าจะเปิดร้านกาแฟต้องใช้ทุนเท่าไหร่ ถ้าจะลาออกจากงานต้องมีเงินสำรองกี่เดือน ถ้าจะเรียนต่อต้องเก็บเงินเดือนละเท่าไหร่ถึงทัน อย่าเพิ่งตกใจถ้าตัวเลขมันดูใหญ่ เพราะเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้เราวางเส้นทางเล็กๆ ไปถึงได้ ถ้าคุณรู้ว่าฝันของคุณใช้เงิน สองแสน บาท แล้วคุณเก็บได้เดือนละ สองพัน บาท แปลว่าคุณต้องใช้เวลา หนึ่งร้อย เหมือน หรือประมาณ แปด ปี ใช่ค่ะ มันดูนาน แต่ถ้าคุณไม่เริ่มเลย มันจะไม่มีวันมาถึง และระหว่างทาง คุณอาจเจอโอกาสที่ทำให้เก็บได้มากขึ้นด้วยซ้ำ แบ่งเงินแบบมีระบบเพื่อให้ฝันไปต่อได้จริง การจัดการเงินไม่ใช่เรื่องซับซ้อน ถ้าเราเริ่มแบบง่ายๆ เทคนิคง่ายๆ แผนสามกระปุก หนึ่ง. ใช้ประจำวัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช้สำหรับค่าครองชีพพื้นฐาน เช่นค่ากิน ค่าเดินทาง ค่าเช่าบ้าน ค่าอินเทอร์เน็ต สอง. เงินเพื่ออนาคต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เก็บไว้สำหรับเป้าหมายระยะยาว เช่น เงินเรียน เงินเปิดร้าน เงินซื้อบ้าน สาม. เงินฉุกเฉินบวกพัฒนาตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เช่น ป่วย ตกงาน หรือค่าใช้จ่ายด่วน และใช้ลงทุนในทักษะใหม่ๆ การมีระบบไม่ได้แปลว่าคุณต้องตึงเครียด แต่มันช่วยให้คุณมีอิสระมากขึ้น เพราะคุณรู้ว่าเงินแต่ละก้อนถูกใช้เพื่ออะไร เพิ่มรายได้ไม่ใช่แค่รัดเข็มขัด หลายคนเข้าใจผิดว่า การวางแผนการเงินเท่ากับต้องประหยัดสุดชีวิต แต่แท้จริงแล้ว การหารายได้เพิ่มคืออีกทางที่ยั่งยืนกว่า เริ่มจากสิ่งใกล้ตัว มีความถนัดด้านการเขียน ลองหารายได้จากบทความออนไลน์ พูดเก่ง ลองสอนพิเศษออนไลน์ หรือเป็นโค้ชให้กับคนที่เริ่มต้นใหม่ ทำอาหารเก่ง ลองเปิดปรีออเดอร์อาหารในชุมชนเล็กๆ รายได้เสริมไม่จำเป็นต้องใหญ่ตั้งแต่เริ่ม ขอแค่สม่ำเสมอ และเป็นสิ่งที่คุณทำได้จริงในเวลาว่าง รายได้ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อวันอาจดูเล็ก แต่ในหนึ่งปี นั่นคือเงินก้อนกว่าแสนบาทที่คุณสามารถเอาไปต่อยอดฝันได้ รักษาวินัยเท่ากับเดินถึงฝันเร็วขึ้น ไม่มีแผนไหนสำคัญไปกว่าวินัยที่ทำตามแผนนั้นได้ การมีรายได้เยอะไม่ได้แปลว่าคุณจะไปถึงฝัน ถ้าคุณไม่มีวินัยในการใช้เงิน เคล็ดลับเล็กๆ บันทึกรายรับรายจ่ายทุกวัน เช็คยอดเก็บเงินทุกสิ้นเดือน ตั้งเตือนในมือถือเพื่อโอนเงินเข้าบัญชีเก็บทันทีหลังได้เงินเดือน วินัยไม่ได้หมายถึงความเข้มงวดเกินไป แต่มันคือการซื่อสัตย์กับเป้าหมายของตัวเอง อย่ารอให้พร้อมแล้วค่อยเริ่ม หลายคนยังไม่เริ่มวางแผนการเงิน เพราะคิดว่าต้องมีเงินก่อน แต่ความจริงคือคุณต้องเริ่มก่อนถึงจะมีเงิน ฝันไม่เคยรอให้เราพร้อม และชีวิตก็ไม่เคยบอกเราล่วงหน้าว่า จะมีโอกาสอีกกี่ครั้ง เริ่มจากเล็กๆวันนี้ ดีกว่ารอจนถึงวันพรุ่งนี้ที่อาจไม่มาถึง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ รายได้เท่าไหร่ การเริ่มวางแผนตอนนี้คือการให้เกียรติตัวเองในอนาคต สรุป วางแผนการเงินคือการให้เกียรติความฝันของตัวเอง ไม่มีฝันไหนใหญ่เกินไป ถ้าคุณวางแผนวันนี้ เงินที่คุณมีตอนนี้อาจยังไม่มาก แต่ถ้าใช้มันอย่างตั้งใจ มันจะกลายเป็นสะพานไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ อย่าปล่อยให้ความฝันของคุณเป็นแค่คำว่าเสียดาย อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อมแล้วค่อยเริ่มวางแผนชีวิต เพราะความฝันต้องการการลงมือทำไม่ใช่แค่ความตั้งใจ ขอบคุณที่อยู่กับรายการจุดประกายความคิด อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ เพราะตอนต่อไปเราจะมาชวนคุณเปลี่ยนความคิดเรื่องเงิน ให้กลายเป็นเครื่องมือเปลี่ยนชีวิตอย่างแท้จริง และนี่คือทั้งหมดของตอนวันนี้ หวังว่าคุณจะเห็นภาพฝันของตัวเองชัดขึ้น และเชื่อมั่นว่าไม่ว่าเริ่มจากจุดไหน ถ้าคุณวางแผนอย่างตั้งใจ คุณจะไปถึงได้แน่นอน คุณไม่ต้องมีพร้อมทุกอย่าง แค่เริ่มจากสิ่งที่มี และลงมือทำด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ อย่าปล่อยให้ความฝันต้องรอ เริ่มวางแผนตอนนี้ แล้วให้อนาคตขอบคุณคุณในวันหน้า ปิ้ง ถ้าคุณชอบตอนนี้ ฝากกดติดตาม จุดประกายความคิด พอดแคสต์ที่จะคอยอยู่ข้างคุณ ในวันที่ไม่มั่นใจ ในวันที่สับสน หรือแม้แต่ในวันที่คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ เพราะตอนต่อไปเราจะมาคุยกันว่า ต้องใช้เงินแบบไหน ถึงจะมีชีวิตที่เป็นของเราเองจริงๆ แล้วเจอกันตอนหน้าในรายการจุดประกายความคิด ที่นี่ที่คุณจะได้เติมแรงใจให้เดินไปถึงฝัน สวัสดีค่ะ